อุ้ยมีแต่ตัวน่ารักน่าหม่ำทั้งนั้นเลยอุ้ยตัวนั้นแน่นกำลังดีอุ้ยตัวนี้กระโดดเยงๆสงสัยจะมาเชียร์วอลเลย์บอลกับเราแน่เลยอ่ะ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศบีกมลาสเองจ้า ช่วงนี้อึ่งเยอะเลยนะจ๊ะก่อนหน้านี้จับอึ่งทุกวันแต่วันนี้พักก่อนเพราะว่าแม่มีภารกิจค่ะเพราะว่าต้องรีบไปเชียร์วอลเลย์บอลสิคะนักตบลูกยางสาวไทยคืนนี้เรามีนัดกันค่ะเปิดช่อง 7 HD รอดูยาวๆกันได้เลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวต้องรีบขึ้นบ้านแล้วไม่ใช่อะไรก่อนที่ฝนมันจะตกลงมานะคะและฝนที่ตกในช่วงนี้เนื่องจากมรสุมที่ปกคลุมทะเลทางภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้หลายพื้นที่ทั่วไทยมีฝนเพิ่มขึ้นตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะประชาชนต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันไว้ด้วยแล้วก็ต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมกันด้วยนะคะขณะเดียวกันทะเลทางใต้ก็มีกำลังแรงด้วยนะคะฝั่งอันดามันคลื่นสูง 2-3 เมตรส่วนฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะเรือเล็กฝั่งอันดามันควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนี้นะคะใกล้แล้วใกล้จะได้เชียร์วอลเลย์บอลแล้วแต่ว่าก่อนอื่นไปดูปริมาณฝนในแต่ละภาคกันก่อนดีกว่านะคะเริ่มจากภาคเหนือก่อนเลยค่ะที่ในวันพรุ่งนี้จะมีฝนตก 60% ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานฝนตก 60% ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งที่หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมภาคกลางฝนตก 60% ของพื้นที่ค่ะตกหนักบางแห่งที่อุทัยธานีสุพรรณบุรีนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครภาคตะวันออกฝนตก 70% ของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเจอฝนได้เกือบทุกพื้นที่เลยนะคะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตก 60% ของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งแถวแถวชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาค่ะฝั่งอันดามันฝนเยอะ 80% ของพื้นที่ตกได้ที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลทะเลช่วงนี้คลื่นลมแรงนะคะปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก 60% ของพื้นที่ค่ะถึงแม้ว่าจะอึ่งจะน่ากินขนาดไหนแต่แม่จะอดใจไปก่อนแม่พักก่อนวันนี้อยากไปเชียร์วอลเลย์บอลแล้วไม่ใช่อะไรค่ะคุณผู้ชมเองก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์ให้นักตบลูกยางสาวไทยกันเยอะๆที่จะแข่งกับญี่ปุ่นในคืนนี้เปิดช่อง 7HD รอชมกันไปยาวๆเลยนะคะโอ้ยไม่อยากพูดมากแล้วขึ้นบ้านไปเชียร์วอลเลย์ดีกว่าลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ อึ่งไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่เดี๋ยวกะว่าจะจับหลายๆตัวหน่อยแต่วันนี้พักก่อนไปดูวอลเลย์กันนะบ๊ายบาย